เอาจวดพี่น้องจวดยามแลงบาดที่นี่ มึงน้ำใสๆแล้วบุญพี่น้องเอ้ย อยากบอกดู เขาจะมามันสี่หาโมงแลงฝนตกฝนใกล้มันบ่ตกแห้ง เสียหนึ่งบ่นี่ หญ้าลายบ่หญ้าลาย เป็นเจหนึ่งให้กัน มามาเติมเท่ากันมา มาลงมาครับกัน มามาลงมาลงมา จวดจวดพี่น้องจวดจวดบ่
กินโซนอนแล้วเนี่ย
เยี่ยมแล้วบ่ บ่แม่นหูหูระบายมันตันบ่ ตัวตัวใสๆ เยี่ยมห่างเลยวะ เอานอนห่างพุ่นบ่ อ้าวมันเข้าตั้งห่างพุ่นบ่ห่างพี่
เออเออ
อันนี้พ่อตั้ง
เออพ่อตั้งน้ำมัน
อ้วนทั้งใจพุ่นมันเผานอน มันเยี่ยมแห้งบ่
บ่ละ
ระบายมันบ่ระบายวะ
พอบ่มันมีแต่ มันเวลาเขาว่างรถ
อ่ะงั้น นี่อันไปซ่อมมาพี่น้องเอ้ยมันเป็นแท็กซี่ ที่ใช้ไม้เบิดนี่เห็นบ่ทั้งขานั่นทั้งขานั่น เครื่องตัวบูทข้างในนี่อีกบูทตัวอยู่ในเคียงนี่ เอามาใส่ตัวที่เปลี่ยนไปนะครับ เห็นบ่ขานี่บัดนี้ใส่มาแล้วมันสิฟิตเปี้ยเลยแต่ว่าบ่ได้ใส่สปริงฟ้าวว่าฝนสิตกก็เลยบ่ทันใส่ เฮ็ดบ่ทันนั่นแล้วเต็มที่ ได้มาซ้ำนี่ล่ะอันที่ว่าของผู้ใดมันสิโยกขึ้นไปแล้วขึ้นหลายๆยามเขาเกียร์เดินหน้านี่มันสิมาอยู่แผลแตบแบบผีมันบ่ ภาคผู้เดียวภาคจังซี่นี่มีคนฟังนี่มันอายเว้ย ยามเขาเกียร์ถอยหลังนี่เพื่อมันสิเข้าได้มันมาอยู่พี่มันมีช่วงห่างตรงนี้หลาย มันเป็นน้ำตัวนี้มันเป็นน้ำตัวนี้ มันเป็นน้ำตัวนี้ตัวอยู่ทางในนี่ ถอดตัวนี้ออกมาให้ไม่แขนอยู่นี่ ถ้าผู้ใดสิเปลี่ยนก็คือว่าถอดฝาวาล์วหั่นล่ะคือจังเฮ็ดนั่นล่ะ ถอดฝาวาล์วสุดนี่ออกเบิดมันสิมีอยู่ทางใน มันสิดึงตรงนี้นี่ตรงนี้นี่แกนตัวพ่อในมันมันสิดึงงับออกมาได้มันสิดึงออกมาทางนี้ได้จักหน่อย มันไปต้องไฟมาแบบยั่งเขาเปิดฝาวาล์วออกฝา ปั๊มให้ออกแล้วบัดทีนี้เราก็มาเบิ่ง ยกฝานี่ออกฝาไฮดรอลิก เอาไปเบิ่งข้างในน่ะเป็นจั่งใดบัดนี้ดีใช้งานนี่อยากบอกอยู่ดีหลาย ตะกี้นะหามเอ้ยว่าซั่นดอก งัดแล้วงัดอีกอยู่ซั่วสิได้ซั่วสิแล้ว อันนี้ยังว่าเร็วจวดจวดจวดเลยเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เบิดอันอันที่ใหม่ๆน่ะ น่ะอันเปลี่ยนไปมื้อนี้ ให้มันหลวมกับเปลี่ยนออก เกียร์ว่างบ่นี่ว่าง นี่เห็นบ่มันสิเหลือมันเหลือบักหลายเหลือหนามันน่ะหนาสัมผัสตรงนี้ถ้าเก่านี่มันสิมาฟาดที่โป๊กโลกอยู่พี่มันค่อยสิเข้าได้ อันนี้นี่ขึ้นมาส่ำนี้เออก็ถือว่าโอเคอยู่นี่ ก็ดีแล้วล่ะนี่เห็นบ่มันโยกเข้าไปได้นี่ แบบมันพอดีพอดีนะตะกี้นี่ มันรวมหลาย ขาตัวนี้ ขาตัวนี้โหจับอยู่นี่ มันสิลวงลงมาพี่ ยามมือได้เศร้าขึ้นมันหลุดโบกเอามือจกลงมาทางนี้ มาจับใส่ลางเที่ยก็ได้ลางเที่ยก็งัดหาเหลี่ยมมัน งัดตวงซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเอาสี่สิบห้าแรงนี่แหละ พากบ่เก่งพากบ่เป็นดอก ต่อจากอันนั้นล่ะต่อจากอันที่เฮ็ดนั่นล่ะอันนี้มันสิประกอบแล้วแล้ว เอามาใช้งานแล้วนี่สบายสบายมื้ออื่นเดี๋ยวเปลี่ยนใส่สปริงดีดเตะตับปัดคือเก่าเลยเนี่ยบอกอยู่ การรถใหม่ ขานี่บาดที่นี่ ของผู้ใดเป็นขาลอยๆลอยๆลอยๆปรับ ปรับตัวนี้แล้วก็แล้วถ้าปรับถ้าปรับตัวนี้นี่แขนตัวนี้ ปรับแขนตัวยาวไปนี่แขนตัวยาวตัวนี้ไปนั่น แขนไปนั่นปรับแล้วแล้วมันก็ยังบ่ได้องศาก็คือมันสิเสียเสียตรงนี้ มันบ่ได้องศาก็คือว่าเฮามันเป็นนำตัวนี้แหละครับข้างในตัวข้างใน เปิดฝาวาล์วออกเลยเปิดอันฝาอันให้ตัวนี้ออก เปิดออกเลยแล้วบัดนี้ก็จกลงไปมันสิมีอยู่อยู่นี่อยู่ซื่อนี่ล่ะ อยู่ซื่อที่ซี้ลงไปนี่ล่ะ เปิดฝานี่ออกก็เห็นมันแล้วล่ะไฟหม้อแบตแยงลงไปมุมนี่ มันออกบ่ยากดอกดึงออกมาทางนี้จักหน่อยแล้วก็หาเหลี่ยมของมันมันสิมีเหลี่ยมให้ออกอยู่ เอาคีมจับคีมหมุนหมุนตัวนี้บัดทีนี้หมุน หมุนเพื่อให้ขาเตะที่มันงอลงไปตัวที่มันนั่นในคลิปอยู่แล้วนะ งอลงไป ขาตัวมันเตะที่อันตัวยาวๆมันสิเตะจังซี่ ให้มันมีช่องมันเป็นช่องมันออกอยู่ งัดขึ้นไปทางพี่งัดงัดไปทางพุ่นเด้อ งัดให้มันขึ้นไปทางพุ่นคือจั่งตามรอยนิ้วนี่แล้วก็ดึงแล้วก็ดึงออกไปทางพุ่นเลยดึงออกไปทางพุ่นมันก็ออกแล้ว ยามใส่ก็ใส่ลายเก่ามันนั่นแหละใส่ลายเอาเฮาออกนั่นแหละ แขนหลังนี่ตัวนี้ก็ใส่ใหม่เด้นี่ซื้อมาใส่ใหม่สิดีกว่าเก่า ให้เป็นหู ส่ำนี้ล่ะ หาแก้เหล้าต่อกัน หน้าเพิ่นสิบ่แล้ว ฝนสิตกมื้อแลง